นี่ครับวันนี้ได้ อยากกินมานานครับก็ หอยนางรม ซื้อมาสี่ตัว แล้วก็มีแมงดาทะเลครับ แมงดาทะเลกับ กั้งแก้ว เดี๋ยวจะทำการแกะนะครับแกะแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้ก่อน
ระวังมีดบาดนะ <laughs> มีค้อนมีค้อนอ่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่โอ้ยได้ได้ อืม
เดี๋ยวนะโฟกัสก่อน
ได้ยัง
อ่ะฮะได้ละ
ตัวอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ย คือตัวอะไรอ่ะ ปลากระเบนเหรอ เป็นอะไรอ่ะ
แน่
หวานเปรี้ยวไหม
เดี๋ยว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 
หวาน
โอเค
โอ้สุดยอดสด ยังไงวะ อืม
ไหนไหนปลามาดูดิ ปลากดเต็มเลยว่ะ ระวังมีดบาดนะ <laughs> มีค้อนมีค้อนอ่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่โอ้ยได้ได้ อืม
เดี๋ยวนะโฟกัสก่อน
ได้ยัง
อ่ะฮะได้ละ
ตัวอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ย คือตัวอะไรอ่ะ ปลากระเบนเหรอ เป็นอะไรอ่ะหวานเปรี้ยวไหม
แม่
เดี๋ยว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 
หวาน
โอเค
โอ้สุดยอดสดๆเลย
กินเลยกินโชว์เลย
นะครับ ยัง
เอาเลย
เดี๋ยวก่อน แกะโชว์ก่อน
อาหารทะเลเหรอ
ได้แล้ว
มันเป็นทานไปทานมามันรู้ว่าบ้านเราไม่
เปียบ เอาไปกินไอติมมานี่คือเอาไว้ทั้งหมด
แบบไว้ก่อน
อันนี้อันนี้ปลากด
ยายบอกว่าแบบว่าไปดูแล้วมี
ไปนามา อันนั้นอันนั้นน้ำจืดกับน้ำทะเล
เอาไป
อ่าฮะ
ทำไมมันนั่นอะไรอ่ะ
หอยนางรมหลง
มันหินจัง
มันคือหิน <laughs> หินมันเกาะ
ยังสดอยู่ มาแล้วออกแล้วออกแล้ว
ได้ละ
น้ำมักนาวบีบ
ตัดจวับเนาะ
กินสดได้เลยเหรอ
ที่สุดเลยลูก มันแซ่บมาก
มันเป็นวิธีของชายของชายฉกรรจ์อะ
วิธีของชายฉกรรจ์ใช่
<laughs> ใช่เหรอลูก ชายฉะกันน่ะเหรอลูกฟิล์มเป็นชายฉะกันใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็ม
ของฟิล์มได้หมดถ้าสดชื่น
นั่นแหละลูก
คีบแล้วเดียว อะไรติดเท้าอะไรเนี่ย คืออะไร โอ้ยนั่น
โอ้โหหันไปดูเตาตอนนี้ดิพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเตาแป๊บนึง
โอ้วัดไม่ได้พี่รู้แล้ว
นี่ค่ะปลากดนะมีปลากดแมงดาทะเล
ปกติอะไม่เล่นไม่ได้ จะกินอะไร กินกันนั่นแหละ
กินได้หมดอะลูก
ก็สดชื่น
<laughs>
กระเบนมีเนื้อให้กินด้วยเหรอ
กระเบนที่ไหนล่ะแมงดาทะเล
ตัวมัน อ้าวเหรอก็ยายบอกกระเบน เนี่ย
แมงดาทะเล
แมงดาทะเลตัวใหญ่
เหมือนเอเลี่ยนเนาะลูกเนาะหน้าตาเหมือนเอเลี่ยน
เหมือนยานอะ
เออ พีดิเตอร์
ยายจะทุบตัวมันให้ดู โอ้
เศรษฐีเปล่าเฟียม
ลำบากเนาะ เฮ้
ของดีของดีอะ
ของดีมันลำบากอย่างนี้นี่เอง ได้ละได้ละ
ต้องไปล้างก่อน
อืมล้างที
อยากกินมานานแล้ว
ไม่อย่างมา เอ๊ะเอ๊ะ ลาเอ๊ะลา หอยย่างไหมดิว
หอยอะไร หอยทากเหรอ
เอ้ย บ้าลืมกินบ่ได้
กินบ่ได้
โอ้ยแม่ก็ไม่ทำบาปมัน
อ้าวตอนแรกมีตุ๊กตาไหนตัวนึง
ขายหมดสิลูกถ้าสดชื่นอ่ะ
เขาเห็น ออเดอร์
ส่งใกล้ๆมาใกล้ๆนี่เห็นไหม โอเคสี่ตัว เดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อน อันนี้จัดหน่อยครับ
กินอะไรวะเนี่ย กินผักชี
เพื่อนเขาเล่นตั้งแต่ เที่ยง จน
แน่แน่เดี๋ยวจะโดนยึดอ่ะ
เที่ยง
หวาน พอกินกระถินเข้าไปแล้ว หวานในปากเลยฮะ
ลองเล่นภาคสอง
ช้อนหน่อย
เกมนี้ภาคสอง
ตัวเนี้ยเหมือนปลาฉลาม
นี่เราจะใส่กระเทียมเจียวนะครับ
เกมนี้เพื่อนของเราห้าร้อย
แล้วก็
เล่นของด่านยี่สิบ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เกมนี้คือ
อ่ะ
เฮ้ยหนังเมื่อคืนนี้ดีว่ะน้องอิมเนาะที่มันขายอาวุธอะ
ไอ้ แม่งโคตรโกงอ่ะโอ้โหอะไรวะ
ไม่เพียงก็กระโดดเลยสองครั้งทำไม
เอ้าใคร นิ้วมันกระตุกอ่ะ
หนังก็ต้องเปล่า
น่ะ ตายอีกแล้วหัวร้อนเนี่ยความเป็นคนมีจำกัด
หัวร้อนแปลว่าอะไร
หัวร้อนแปลว่าแบบ
เกลียด
เหนื่อยไม่เล่นละ
แล้วตั้มอ่ะตั้มแปลว่าอะไร
ฮะตั้มแปลว่าการมีเซ็กในห้องไง ตั้มแบบแบบไปตั้มกัน
ตั้ม
คือเพื่อน
ใช้อ้อม
ฮะ
ตั้มตั้มคือเพื่อนปี
อร่อยโดนครับ
ตั้มกันไหมอย่างเงี้ยนะ
ขอให้เป็นขอให้เรียกภาคสอง
มาเด้อ
เฮ้ยได้จับอะไรมันวะดิวอะ ดูหัวไอ้ไอ้นี่เหมือนสิงโตจริงเลยน่ารัก น่ะ น่ารักจริง เคด้วย
ดูเลยที่เขาตอบ
เคด้วย เคด้วย ดิวดิเคด้วย เฮ้ยแต่ดิวไม่ด้วย ดิวเด็ก นี่ต้องอย่างนี้
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันไม่เหมือนที่ที่เราซื้อมาจากอัมพวาเนาะ
เออ ยี่สิบเอ้ยสิบเก้า
มันอันนั้นมันไข่แบบ
อันนั้นมันเต็มเลย
ไข่ล้วน
ยี่สิบแล้วเนาะ
หอยนางรมฟินสุดๆครับแล้วก็ กินกับยอดกระถินแล้วก็ แก้มเบียร์แล้วหวานเลยฮะ
น่ะมันตายเลยตาย มันปาดได้มันกลายเป็นตายเลยอ่ะ โคตรโกงอ่ะ
เอาไม่มีแพ้
โคตรโกงมันปา ตายเลยอ่ะ
ทำยังไงครับ
อย่างแรกนะเปลี่ยนที่คีย์บอร์ด
บอเสียง
ต้องลองทีละชิ้นก่อน อันนี้จะลองกินแบบบีบมะนาวเฉยๆก่อน เดี๋ยว ตรงนี้ขาด
มีอยู่สี่ตัวกินตัวละครึ่งก็ยัง
ช้อนยืมช้อนมา น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ไปเอ้ยไม่ใช่จะลองมะนาวก่อนดีกว่า
ลองบอสด่านแรกดิ
ไม่ลอง
แต่เป็นแบบนี้นะเฟรม
เขาบอกว่าบีบมะนาวเฉยๆก็อร่อย
บอสด่านแรกเขาจบกันหมดแล้ว
ไม่ไปกิน
แต่เวลาปลดโล่แผงปั๊มมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยได้ให้เล่นกัน
หวานว่ะ หวานหวานหวาน แบบหวานในปากเลยอ่ะ ผมจะลองเลยลองกับ กระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ใช่บอสด่านแรกดีมอน เฟรม ดูมันตีเขาอันนี้บอสด่านแรกนะ
นี่ซื้อผ้า
ว่ากินกับ
ดูดูมันตีเฟรม
มะนาวก็อร่อยนะ จะไม่มีรสชาติอย่างอื่นนะครับแต่หวาน
โคตรแรง แล้วดูเขาตีเฟรม